ฮาย อาภาพรกรี๊ดเจอหนุ่มที่จีบอีกครั้ง สุดท้ายพบเรื่องพีคจนแม่เศร้า แน่นอนค่ะไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ฮาย อาภาพรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน ล่าสุดได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการสารพัดเพื่อน EP 71 มีบางช่วงบางตอนที่เผยเรื่องจริง ไม่เคยมีใครรู้ที่กลับมาเจอหนุ่มที่จีบในอดีตอีกครั้ง โดยเล่าว่าตอนนั้นเป็นคนที่ฮอตมาก ตอนนั้นเนื้อหอมมาก ล่าสุดก็เพิ่งไปเจอผู้ชายที่เคยชอบ เขาเหมือนเฉินหลงเลยเธอ ตอนนั้นสุภาพบุรุษ 4 คนที่มาชอบ 1. เจ้าของรีสอร์ทที่เกาะสมุย 2. ขายรถยี่ห้อหนึ่ง 3. นักธุรกิจ และ 4. นักอสังหาริมทรัพย์ พี่เลือกไม่ถูกเลยที่ไปเจอมาล่าสุด คนที่ขายอสังหาริมทรัพย์ เคยเจอเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นแม่เชิดง่าย ซึ่งทางรายการเขานัด ซึ่งไปก่อนเวลา ก็เดินดูของตามร้านนั้นร้านนี้ จนร้านสุดท้ายเจอเจ้าของที่เพิ่งเข้ามา ก็คือความรักที่ไม่ได้เจอกันมากว่า 20 ปี ประมาณ 23 ปี เขายังหุ่นดี smart อยู่เลย เราปิดหน้าไปเลย แต่เขาจำเราได้ แต่แม่จำเขาไม่ได้ เขาถามว่าจำได้ไหมครับ คุณอาภาพรยังสวยอยู่เลยครับ สวยกว่าวัยรุ่นอีกนะครับ ตนก็พยายามนึก ซึ่งการกลับมาครั้งนี้เซอร์ไพรส์มาก ไม่ใช่ความบังเอิญ เหมือนเขาขีดเส้นให้เจอกัน ก็ถามนี่ร้านเฮียหรอ เขาบอกใช่ครับ เปิดให้แฟนครับ แฟนเขานั่งมอง จนสุดท้ายแม่จำได้แล้ว เขาเคยมาจีบแม่